สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมือใหม่มาดูอาการของวงจรของเครื่องซักผ้า LG นะครับ มัน ที่มันถูกหนูกัดมานะครับพี่น้อง <coughs> กัดมาจนเละ <coughs> ทีนี้ <coughs> เรามือใหม่เราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมันสายมันไปทางไหนกันบ้างนะครับ อันนี้เละจนไม่เหลือซากแล้วนะครับนี่นะครับ เละแบบนี้สมัยก่อนผมก็เอาไม่ได้เหมือนกันนะครับปัจจุบันพอจะรู้บ้างผมก็เลยเอาความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแนะนำให้พี่น้องมือใหม่ <coughs> ได้ทำการ <coughs> ต่อวงจรของมันใหม่ได้นะครับพี่น้องหลังจากที่มันไม่มีอะไรให้เราดูแล้วนะครับ เราก็ทำไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับพี่น้อง ส่วนด้านบนนี้มันก็กัดขาดจนเป็นรูทะลุหมดเลยครับนี่นะครับ มันกัดจนเละหมดเลยนะครับนี่นะครับ หลังจากที่มันกัดแล้ว <coughs> เราจะต้องต่อมันใหม่นะครับพี่น้องอันนี้นะครับ อันนี้ก็กัดไปหมดแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรให้เราหลงเหลือให้เรา <coughs> ได้ดูเลยว่าเอ๊ะ มันไปทางไหนเนี่ยสายมันนะครับ แต่วงจรของ LG นี้ง่ายนิดเดียวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องมือใหม่ <coughs> เห็นคลิปนี้แล้วว่าโอ้โห มีแค่นี้ง่ายครับมีแค่นี้เองนะครับพี่น้องผมจะพาพี่น้องมาดูระบบในวงจรของมันก่อนว่าแจ็คเสียบของมัน ตัวนั้นไปไหนตัวนี้ไปไหนนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องเห็นบอร์ดแล้วพี่น้องจำบอร์ดได้ว่า ของ LG <coughs> มันจะมีแค่นี้เองนะครับพี่น้องนี่นะครับเรามาดูระบบของมันก่อนเลยนะครับนี่ วางให้ดู เอาเลยนะครับ ทีนี้ <coughs> เดี๋ยวพี่น้องก็จะเอา ได้การละ ถ้ารู้แบบนี้ละ ต่อได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปชี้ให้ดูก่อนนะครับ ขยายให้มันใหญ่ๆหน่อย ตอนชี้เนี่ยต้องเอาให้มันชัดๆหน่อย <laughs> บอร์ดมันจะมีแค่นี้นะครับเอาละครับ อันนี้ครับ แจ็คบอร์ดของมันจะมีประมาณนี้ <coughs> นะครับ <coughs> ทีนี้ <coughs> อันนี้แจ็ค flasher นะครับพี่น้อง flasher ของมันจะมี3สาย มันจะไม่ไปไหนครับ หลังจากที่ว่าเราเสียบ <coughs> เราเสียบตัวนี้แล้วนะครับนี่ทำให้ดูเลยดีกว่าครับ <coughs> นี่นะครับ สาย flasher ของมันนะครับนี่นะครับไหน flasher ของมันนะครับนี่นะครับ มันไม่ไปไหนครับ พอมันเสียบเข้าตรงนี้นะครับเสียบเข้าตรงไอ้แจ็คตัวนี้นะครับ นี่ มันก็ไม่ไปไหนนะครับนี่มันก็ มันก็มุ่งตรงเข้ามาหา flasher สถานเดียวนะครับ ไม่แวะที่ไหน หลังจากที่มันเสียบเข้าตรงนี้แล้วนะครับพี่น้องมันเข้ามาหาไอ้ flasher ที่เดียวนี่แหละครับไม่ต้องไปแวะที่อื่นนะครับ ต่อมา ต่อมาปลั๊กไฟนะครับพี่น้อง <coughs> นี่นะครับ <coughs> ต่อมาปลั๊กไฟของมันนะครับนี่นะครับ ปลั๊กไฟของมัน จากปลั๊กนี่มานะครับเอาเลยนะครับนี่ นี่เข้าใจง่ายนิดเดียวหลังจากที่มันเข้ามาจากปลั๊กไฟนี่แล้วนะครับมันก็เข้ามานี่ นะครับไม่ต้องให้มันไปแวะที่ไหนนะครับนี่นะครับ พามาเข้ามาหาไอ้ตัวนี้เลยครับไอ้ตัวไฟเข้านี่นะครับนี่นะครับ ไฟเข้านี่คือไฟเข้านะครับนี่นะครับ ไฟเข้า เส้นนี้นะครับ น้ำตาลกับน้ำเงินนี่นะครับมาจากปลั๊กไม่ต้องไปแวะที่ไหน มุ่งตรงเข้ามาหาบอร์ดตัวนี้ทันทีเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เข้าไปหาบอร์ดตัวนี้ทันทีเลยนะครับอันนี้ไฟเข้าละ pressure ก็ต่อละนะครับ <coughs> จากนั้นมาครับ จากนั้นมา <coughs> อันนี้ไฟออกเรายังไม่พูดนะครับเดี๋ยวพูดตอนหลังก็ได้นะครับอันนี้ไฟออกไปเลี้ยงวาล์วน้ำเลี้ยงเดนน้ำทิ้งเลี้ยงมอเตอร์นะครับ จากนั้นมาไอตัวนี้เป็น C start นะครับC start C start ก็ไม่ไปไหนครับนี่ครับ พอออกจากบอร์ดนี่มันก็มุ่งตรงไปหา C start เข้าหามอเตอร์สถานเดียวนะครับอย่าพามไปแวะที่อื่นนะครับออกจากนี่ไปก็ตรงไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ <coughs> พอมันออกจากบอร์ดมาแล้วนะครับนี่นะครับ มันก็เข้าไปหามอเตอร์โน่นเลยครับนี่เห็นไหมครับ มันไปแล้วครับโน่นโน่นไปโน่นแล้ว เข้าหามอเตอร์แล้วเห็นไหมครับนี่ ไม่แวะตรงไหนเลยนะครับไม่ไปพ่วง กับตัวไหนเลยมันตรงไปอย่างเดียวนะครับ <coughs> ทีนี้ <coughs> ไอตัวนี้ก็เป็นเดนน้ำทิ้งนะครับพี่น้องตัวนี้เดนน้ำทิ้ง เดนน้ำทิ้ง เดนน้ำทิ้งของ LG มันก็จะมีสองเส้นนี่แหละครับ <coughs> สีชมพูและน้ำเงินแถบขาวนี่นะครับ มัน จะเข้าตรงนี้นะครับนี่ครับนี่ เข้าตรงนี้ละ หลังจากที่มันเข้าตรงนี้แล้วมันก็ไม่ไปไหนครับพี่น้องนี่นะครับนี่ มันก็จะไปนี่นะครับนี่ เห็นไหมครับมันก็จะเข้ามุ่งตรงเข้าไปหาเดนน้ำทิ้งข้างล่างเลยนะครับ โน่นละครับไปโน่นละเห็นไหมครับ มันไม่ไปแวะที่อื่นนะครับตรงอย่างเดียว ทุกอย่างมันจะตรงหมดเลยนะครับไม่ได้แวะเลยนะครับง่ายมากนะครับพี่น้องมือใหม่ หลังจากนั้นมา <coughs> อันนี้ วาล์วน้ำนะครับนี่ มาใกล้ๆหน่อย อีกเส้นหนึ่งคือวาล์วน้ำนะครับนี่ ไอตัวนี้คือวาล์วน้ำนะครับนี่ สายวาล์วน้ำ วาล์วน้ำคือซิลินอยน้ำนะครับนี่มาจากตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มาจากวาล์วน้ำลงมาเลยครับ ลงมาแล้วไม่ไปไหนนะครับ มันก็จะเข้าตัวนี้แหละครับนี่ เนี่ยครับ นี่ มันก็เข้าตรงนี้แหละครับเนี่ย ทุกอย่างมันจะตรงหมดเลยนะครับไม่แวะนะครับห้ามแวะห้ามไปแวะ ตรงนั้นตรงนี้นะครับ <laughs> ไปแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่ จากนั้นมา <coughs> อันนี้ไฟออกแล้วนะครับทีนี้จะมาพอมาดูแล้วครับ ไอตัวที่ใกล้ๆนะครับ ไหนละนี่นะครับนี่อันนี้ไฟเข้ามาละสองเส้นจากปลั๊กมาเลยห้ามแวะที่อื่น จากนั้นมาไอตัวนี้คือไฟออกคือสาย common ของมันนั่นแหละครับตัวนี้นะครับ เราก็เอามาเสียบเลยครับนี่ครับ เอาสาย common มาเสียบตรงนี้นี่คือไฟออกครับไฟออกที่จะไปเลี้ยง วาล์วน้ำ แล้วก็ลงไปหาเดนน้ำทิ้งแล้วก็ไปเลี้ยง มอเตอร์นะครับมาลงมาละ อ้าว <coughs> หลังจากที่มัน <coughs> ออกมาแล้วนะครับนี่มันจะมานี่แหละครับ นี่ไม่ไปไหนเลยนะครับนี่ <coughs> มันก็จะมาหา ไอ้วาล์วน้ำตัวนี้นะครับเลี้ยงวาล์วน้ำ ทีนี้มันก็จะ พอเลี้ยงวาล์วน้ำเสร็จมันก็จะออกมาเส้นนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ออกมาเส้นนี้ เส้นนี้ไปไหนครับไปหามอเตอร์กับเดนน้ำทิ้งข้างล่างเลยนะครับนี่นะครับ เนี่ยครับ อ้าวนี่ ครับ มันจะมาหาลงไปหามอเตอร์กับเดนน้ำทิ้งเลยนี่ครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ เนี่ยครับนี่ สายที่ไฟเลี้ยงลงมาเมื่อกี้จากไอ้ วาล์วน้ำลงมานี่นะครับเข้าไปหาเดนน้ำทิ้งอันนี้ก็สาย C สตาร์ท2เส้นอันนี้ก็ไอ้สายเดนน้ำทิ้งมีแค่นี้เองครับเพราะทุกอย่างมันจะตรงกันหมดเลยนะครับพี่น้องไม่แวะไม่เอาไปพ่วงตรงนั้นตรงนี้ไอ้ที่มีพ่วงก็คือมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ คือเป็นไฟเลี้ยงมาจากบอร์ดที่ออกมาจากบอร์ดนี่นะครับนี่ นะครับนี่ ออกมาจากบอร์ดนี่เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ออกมาจากบอร์ดมาก็มาแวะตรงนี้ มาแวะเลี้ยงไอ้วาล์วน้ำนี่ก่อนออกจากวาล์วน้ำก็ลงไปหาเดน ลงไปหาเดนน้ำทิ้ง แล้วก็มอเตอร์เลยนะครับเห็นไหมครับทุกอย่างมันจะตรงกันหมดเลยนะครับอันนี้เข้าใจง่ายนะครับนี่ง่ายมากง่ายนิดเดียว หลังจากที่ว่า <coughs> มันง่ายนิดเดียว เราก็มาทดสอบเลยครับ นี่นะครับ พี่น้องมือใหม่ไม่ต้องกลัวนะครับนี่ง่ายมาก อ้าว นี่ปลั๊กมารอแล้วครับ <laughs> เอาปลั๊กมารอแล้ว <coughs> ครับ อันนี้ก็วาล์วน้ำไม่ไปไหนเลยนะครับนี่ครับ มันก็จะมาหาไอ้ตัวนี้แหละครับนี่ ออกจากนี่มาก็มานี่ละครับ ปลั๊กไฟออกจากปลั๊กไฟมามันก็มาเข้านี่แหละครับไม่แวะไปที่ไหนเลย นี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นอยู่นะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บมันก็จะเข้ามานี่เข้ามานี่เสร็จแล้วมันก็จะออกมานี่เข้าไปหาวาล์วน้ำ แล้วก็ลงมานี่ลงมานี่ก็ไปหาไอ้มอเตอร์และเดนน้ำทิ้ง อันนี้ก็ <coughs> สายซีคาปาก็ไม่แวะไหน ออกจากบ่อนี่ก็ตรงเข้าหาคาปาข้างล่างเลยนะครับ <coughs> ส่วนวาล์วน้ำไอ้สายวาล์วน้ำตัวนี้นะครับ มันก็ออกมาจากวาล์วน้ำข้างบนนะครับนี่นะครับ นี่ ออกมาจากวาล์วน้ำข้างบนก็ลงมานี่นะครับไม่แวะที่อื่นเลยนะครับ เข้ามาที่บอร์ดเลยนะครับไอ้สายเดนน้ำทิ้งก็เหมือนกันนะครับ ออกจากเดนน้ำทิ้งออกจากบอร์ดนี่ไป มันก็มุ่งตรงเข้าไปหาเดนน้ำทิ้งทันทีเลยนะครับ ทีนี้ <coughs> เมื่อ มันเป็นแบบนี้แล้วพี่น้องมือใหม่ก็ทดสอบเลยครับ นี่นะครับ เสียบปลั๊กเลย อ้าว เห็นไหมครับ อ้าวทีนี้เราจะ มาดูกัน นี่นะครับวงจรมีแค่นี้เองครับของ LG ง่ายง่ายนิดเดียว อ้าว ทีนี้เราก็กดเลยครับ มอเตอร์ขยับเลย โอ้สายหลุด <laughs> สายซีหลุด <laughs> พันไม่ดีมันขาดตรงนี้ เห็นไหมครับสายซีหลุด หลุดก็ไม่เป็นไรครับเราต่อใหม่ได้นี่ครับ สายซีมันขาด ครับ นี่นะครับ สายซีมันขาดเมื่อกี้มันออกแป๊บแป๊บแป๊บตรงนั้น <laughs> เอาลองไหมครับทีนี้ นี่ เอา มอเตอร์ขยับได้แล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเห็นไหมครับมันก็ดูดน้ำเข้า วาล์วน้ำทำงานแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ ถ้ามีน้ำก็เข้าแล้วในถังนะครับเห็นไหมครับว่าวงจรมันมีแค่นี้เองนะครับนี่ เห็นไหมครับ <laughs> กองอยู่ตรงนี้แหละเห็นไหมครับอันนั้นมันซักแล้วนะครับนะมันปล่อยน้ำเข้าถัง ทีนี้เราจะมาปั่นแห้งนะครับพี่น้องปั่นแห้ง เราจะมาปั่นแห้งดูก่อน เดี๋ยวน้ำทิ้งดึงนะครับ เมื่อเดนน้ำทิ้งดึง มันก็พร้อมที่จะทำงานให้เราเลยนะครับ เดี๋ยวก่อน อ้าว นี่นะครับ พอเดนน้ำทิ้งดึงมันก็ <coughs> ทำงานได้ทันทีนะครับ อันนี้หนูกัด อันนี้ฝีมือน้องหนูว่า ขอทดสอบดูหน่อย ทดสอบฟันดูหน่อย <laughs> คมหรือเปล่า มันคมจริงๆครับ <laughs> ดูนี่ทะลุ <coughs> อ้าว ตอนนี้มันทำงานได้แล้วนะครับ พี่น้อง วงจรของเครื่องซักผ้า LG ก็มีประมาณนี้นะครับ พี่น้อง เพราะว่า ทุกอย่างสายปลั๊กสายแจ็คของมันนี่นะครับ พี่น้อง มันจะตรงไปหมดนะครับ พี่น้อง ห้ามมาไปแวะที่ไหนเลยนะครับ อ้าว ทุกอย่างของมันจะตรง flasher ก็ตรงเข้าหา flasher เลยนะครับ ไฟนี่ก็ตรงมาจากปลั๊กเลย ไฟออกก็ตรงขึ้นไปหาวาล์วน้ำและเดนน้ำทิ้งมอเตอร์ สายซีคาปาก็ตรงไปหาคาปาลงหามอเตอร์เลย <coughs> ส่วน เดนน้ำทิ้งมันก็ตรงไปหาเดนน้ำทิ้งอย่างเดียว สายวาล์วน้ำตัวนี้มันก็ขึ้นมาหาวาล์วน้ำตัวนี้ นะครับ ไม่แวะที่ไหนเลยนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ให้พี่น้องมือใหม่จดจำในบอร์ดนี้ว่า จดจำในบอร์ดนี้ว่าไอ้ตัวนั้นคือสาย flasher ไอ้ตัวนี้คือไฟเข้า ไอ้ตัวนั้นคือไฟออก ไอ้ตัวนั้นคือสายซีคาปา และไอ้ตัวนั้นคือ <coughs> สายเดนน้ำทิ้ง และอีกเส้นหนึ่งคือสายวาล์วน้ำ แค่นี้ มันก็จบแล้วครับ <laughs> เห็นไหมครับ นี่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับพี่น้องขอให้พี่น้องมือใหม่ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ พยายามทำให้ได้นะครับ เพราะมันไม่มีอะไรมากครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้อง ขอบคุณมากนะครับ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ